สวัสดีทุกคนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็น ผักที่ เอามาปรับปลูกในแปลงง่ายๆหลังบ้านนะคะ ใน สถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็เอ๊ะทำอะไรดี ลองเอาผักมาปลูกดูได้ผลแฮะ แต่ว่า ประสบการณ์คือเราไม่เคยปลูกผัก เราก็เลยไม่รู้ว่าเวลาหยอด เมล็ดผักลงไปในดินค่ะ ต้องทำยังไง เพลินอันนี้หยอดไปแต่ละหลุมมันเยอะมากดูนะคะมันเยอะจริงๆ มัน มัน แย่งกันขึ้นเลยสงสารจัง จริงๆต้องกระจายกระจายให้เต็ม แต่เราหยอดเป็นหลุมๆ ก็เลย สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แต่อันนี้ที่ปลูกไว้ต้นมะเขือนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวยังไม่ขึ้น ส่วนอื่นๆที่เห็นขึ้นแล้วเนี่ยเป็นซื้อจากต้นที่ขึ้นแล้วเอามาเลย นะคะ เอามาเลยแล้วก็มีตะไคร้ที่ปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวายังไม่ขึ้น เดี๋ยวรอเขาก่อน อาจจะต้องให้ระยะเวลาเพิ่งปลูกมาประมาณ สามวันแล้วค่ะ เพื่อนๆที่อยู่บ้านใครก็ทำได้นะ สามารถปลูก ในกระถางเอาไว้ทานที่บ้านได้นะ เป็นผักออร์แกนิกแล้วก็ดูแลเอง ในช่วงภาวะแบบนี้นะคะ อย่าตื่นตระหนกไป มีสติแล้วก็ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างที่น่าจะเป็นประโยชน์ เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้น เงินที่เราไปซื้อมาอย่างพริกถุงละสิบบาท ยี่สิบบาทในห้าง มีอะไรอะ พริกใช่ไหมคะ มี อันนี้อะไรอะ มิ้นท์ สะระแหน่ กะเพรา กลุ่มเนี้ยค่ะ ซื้อรวมๆกันก็เกือบร้อยละ ถ้าเรามาปลูกเองค่ะ เราก็เด็ดใช้ได้ ไม่เสียเงิน ไม่ ไม่เปลืองเงินด้วยเนาะ แล้วก็ตะไคร้ของพวกนี้ปลูกง่ายแค่จิ้มจิ้มก็ขึ้นแล้วนะคะ ยังไงในช่วงสถานการณ์อย่างนี้อยากจะชวนทุกคนมาปลูกผัก หลังบ้านดู อันนี้ อี พี หนึ่ง ปลูกไปก่อนเดี๋ยวมันงอกเอง